วุ้นเส้น ใส่หมูบด ใส่ผักกาด ผัดผักนะคะ วันนี้เราผัดผัก ตอนนี้เราใส่หมูไปนะคะ อาหารง่ายๆ ผัดผัก ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่ไข่ลงไป อาหารง่ายๆค่ะ ทำไม่ยาก กินข้าวสวยร้อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะกินเล่นก็ได้ มือไม่ค่อยนิ่งเลย มือสั่นอยู่เรื่อยเลย ตอนนี้เราก็ ใส่น้ำไปได้หน่อย ไม่ให้มันติดกระทะ มันจะไหม้ติดกระทะ ใส่น้ำหล่อไปให้มัน ออกสักหน่อย แล้วก็ใส่ผักลงไป ผัดต่อไปเรื่อยๆ ให้ผักมันสุก แล้วก็ใส่ อ๋อ นึกว่าจะใส่วุ้นเส้น ยังใช่ไหม ใส่ไปเลยก็ได้ มันจะได้เละๆไวๆ มันจะได้เละ เส้นมันแข็ง มันเป็นเส้นแช่น้ำ ใส่วุ้นเส้นลงไป ใส่ ผง ปรุงรส เอ๊ะ เขาเรียกอะไรนะ เออ ใส่ผงรสดี นึกไม่ออก ใส่น้ำปลา ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ใส่ซอส แม็กกี้ ซอสปรุงรส เหมือนกันแหละ คล้ายๆกันแหละ อืม แล้วก็ผัดต่อไปให้มัน ให้มันเละ ให้มันสุก แล้วก็ ใส่ผัก มันจะเกินห้านาทีแล้ว ใส่ผักไปก่อน ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส ก็ใส่ ใส่
หมดแล้ว
ใส่ผักเลย มันจะห้านาทีอ่ะ อ่า แล้วก็ใส่ผักลงไป ให้ดูน่ากินหอมผักชีใบตั้งโอ
อี ใบต้องโอ
ใส่ลงไป ต้นหอม ผักชีใบตั้งโอ ใส่ลงไป แค่นี้ก็รับประทานกับข้าวร้อนๆได้แล้วนะคะ
อืม
แค่นี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ